ได้มาแล้วนะคะกับชุดพิธีการสำหรับการไปแข่งขันโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ที่ประเทศฝรั่งเศส สวยหรือไม่สวย
สวย
ทุกคนให้กี่คะแนน ได้มาแล้วนะคะกับชุดพิธีการสำหรับการไปแข่งขันโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ ก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ ชุดสูทมาในรูปแบบใหม่ค่ะ เพราะปกติเนี่ยจะเป็นแบบคอวีที่แบบเป็นสูท แต่ว่าปีนี้เนี่ยพิเศษมากๆค่ะทุกคน เป็นรูปแบบใหม่นะคะ สวยหรือไม่สวยเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกเราได้นะคะ แล้วก็จะเป็นกระดุมแบบนี้ นี่ก็เป็นกระดุมธรรมดานะคะ และมีกางเกงเอ่อเป็นสีกรมด้วยค่ะทุกคน แล้วก็เสื้อด้านในเป็นเสื้อสีขาวแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นเสื้อด้านในสีขาวใส่ไว้ด้านใน แต่จริงๆคิดว่าไม่ต้องใส่ก็ได้ มันก็แบบไม่ได้เห็นด้านในอยู่แล้วค่ะ นี่เดี๋ยวจะมาลองให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันเลย มา มาแล้วจ้า ชึบ
ก็ได้อยู่นะพี่
แป๊บนึงขอติดกระดุมก่อนนะคะ อย่าเพิ่งคัดนะ ได้อยู่ไหมทุกคน เดี๋ยวใส่กางเกงก่อน
พี่
<laughs> ได้อยู่แปลว่าอะไร
ได้อยู่แปลว่าได้ ขาไปใส่ได้ครับขากลับใส่ได้เปล่าไม่รู้
เราขาใหญ่ขึ้น อันนี้นะคะ ก็จะเป็น ชุดแบบนี้ สวยไหม
สวยสวย
สวยหรือไม่สวย
สวย
ทุกคนให้กี่คะแนน
สวยไหมพี่
สวย
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะครับ